สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ หลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ออกไปผมกับหลานก็ ได้มีการคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการที่จะ คุยกันเรื่องของค่าเทอมนะครับ แล้วก็การที่มินตาได้บอกว่าจะไม่เรียนหนังสือจะเอาผัว ซึ่งก็ได้มีการตกลงกันใหม่อีกรอบว่ามินตาจะเอายังไง ทางผมกับมินตาก็ได้คุยทั้งทนายส่วนตัว นะครับได้หลายอย่างมินตาก็โอเคแล้วใช่ไหมครับ มินตาโอเคที่จะตกลงเป็นคำตอบสุดท้ายในการที่จะดำเนินชีวิตต่อ อยากให้มินตาคุยกับนักข่าวเรื่องที่ พูดไปเมื่อช่วงช่วงเช้าที่ผ่านมาเกี่ยวกับการเรียนหนังสือกับการเอาผัวมินตาคิดเห็นยังไงครับ มินตาทำอะไรต่อ
หนูจะเอาผัว
ฮะ
เอาผัว
เอ่อคือเราคุยกันแล้วนะครับคุณมินตาว่าเราจะเปลี่ยนแปลงใหม่มินตาเอายังไงครับพูดดังๆครับหนึ่งสองสาม
หนูอยากเอาผัว
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ